สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเมื่อเช้านะคะออกไปทำงานนะคะ กว่าจะกลับมาก็ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะทำสวนคงไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวจะต้องพาน้องหมาไปออกกำลังกายนะคะงั้นเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะเดินออกมาจากหลังบ้านนะคะ ตอนนี้น้ำมาแล้วค่ะ 2-3 วันก่อนยังแห้งอยู่เลย แล้วเราก็จะข้ามไปนะคะ นี่ค่ะ พร้อมมากคนนี้ เดินขึ้นเขานิดนึงนะคะ แถวบ้านเนี่ยค่ะ เป็นเนินเยอะเลยค่ะ เหนื่อยได้ออกกำลังกาย โอ้โห นั่งพักแป๊บหนึ่งดูเหงื่อสิคะเยอะมาก ก็กลับมาจากทำงานนะคะ แล้วก็เอาหมามาเดินแบบนี้นะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ เงียบๆค่ะ ก็บ้านอยู่ใกล้ธรรมชาตินะคะ แล้วก็แบบโดยเฉพาะหน้าฝนนะคะ ที่จะมีน้ำแบบนี้นะคะ แต่แบบพอมีก็อยากจะออกมาเล่นน้ำกับน้องหมานะคะ ตรงนี้เป็นเขตป่าชุมชนนะคะ ก็คือใครเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็แต่ทั้งปีเนี่ยปกติจะแห้งตลอด แต่ก็จะมีแค่ช่วงนี้ค่ะ ที่จะได้มีน้ำนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นมากแล้วนะคะ น่าจะ5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วค่ะ พระอาทิตย์ตกด้านหลังโน่นนะคะ ตรงนี้นะคะมีกระรอกเยอะมากเลยค่ะ จะมีสองข้างทางจะมีต้นกัลปพฤกษ์อยู่นะคะ ช่วงหน้าหนาวสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับบ่อน้ำที่เรามาตอนแรกเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ใกล้ธรรมชาติดีนะคะ แถวนี้ เงียบสงบดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็พาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปฟังเสียงน้ำตก ฟังเสียงนกดูธรรมชาตินะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะเดี๋ยวต้องไปทำอาหารเย็นแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ